อร่อยมากนะ สวัสดีครับผมม่อนหัสวชนนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านสอสุทธิเกียรติขนมจีนน้ำเงี้ยวรสเด็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมว่ากันว่าที่นี่ไม่ได้เด็ดแค่ขนมจีนนะครับผมยังมีอะไรที่เด็ดไปกว่านั้นอีกนะครับผมข้างๆผมนี่เลยครับผม มันคือ ถ้วยร้อนนะครับผม ทุกคนอาจจะงงเอ้ยถ้วยร้อนคืออะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับผมมันจะมีด้วยกัน4รสนะครับผมไปดูกันเลยครับครับผมสำหรับรสแรกนะครับผมจะเป็นรสชาบูน้ำดำนะครับ แล้วรสที่2จะเป็นรสซูกี้ครับผม รสที่3หลายคนอาจจะชอบนะครับผมมันคือรสหม่าล่าครับผม รสสุดท้ายนะครับผมมันคือรสแจ่วฮ้อนครับผม ครับผมและทั้ง4รสก็วางอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับผม ทุกคนอาจจะงงว่าถ้วยร้อนคืออะไร มันคือถ้วยที่สามารถร้อนได้เองโดยที่เราไม่ต้องต้มน้ำครับเพียงแค่เราใส่น้ำอะไรก็ได้น้ำเปล่าน้ำธรรมดาน้ำ อุณหภูมิห้องใส่ลงไปมันจะทำความร้อนเองครับผมขั้นแรกก็แกะถุงพลาสติกออกก่อนครับ ข้างในก็จะมีช้อนส้อมให้นะฮะ นี่ โห นี่เหมือนจะเป็นน้ำจิ้มนะฮะแล้วก็น้ำซุป ก็มีลูกชิ้น โอ้โห ลูกชิ้นให้ตั้ง6ลูกอะ เราเทน้ำซุปกันก่อนเลย ตัวทำความร้อนหน้าตาจะประมาณนี้ ใส่เข้าไปเนี่ย เอาวางไว้ก้นๆนะครับผมแล้วก็ ขั้นตอน ระทึกขวัญมาถึงแล้ว <laughs> เราจะใส่น้ำเข้าไปนะครับผมแค่นิดเดียวครับก้นๆ แล้วทุกคนรอดูนะครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ มันเริ่มพองแล้วท่านผู้ชมมันเริ่มพองแล้ว มันพองแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้โหดูควันโอ้โหควันขึ้น ปิดก่อนเลย เราก็สามารถใส่ท็อปปิ้งอย่างอื่นได้นะครับผมที่ในห้องในหอเรามีหรือที่บ้านมีนะครับผมแต่ อย่างตอนนี้ผมจะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับผม นี่ อันนี้สำคัญนะครับผมต้องใส่ผักด้วยนะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกินผักเยอะๆนะครับ หลังจากนั้นก็ ปิดฝาครับผม เราเอานี้ออกนะครับให้มันระบายอากาศได้ดีขึ้น ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับผมแล้วเราก็จะได้ สุกี้แสนอร่อยครับผม และตอนนี้ทั้ง4รสก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับผมเมื่อกี้ระหว่างที่ผมทำอันนี้ผมก็ ทำรสอื่นมาด้วยนะครับผมรสแรกที่ผมจะลองชิมนะฮะก็คือรสสุกี้ครับผม อีก3รสจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผมรสแรกก็จะเป็นรสหม่าล่า รสชาบูน้ำดำแล้วก็รสแจ่วฮ้อนครับผมอันนี้ก็เป็นอันแรกที่ผมทำนะฮะรส สุกี้ เรามาดูข้างในกัน โอ้โห โอ้โห โอ้มันร้อนจนไข่ขาวสุกเลยครับท่านผู้ชมดูสิ น่ากินมาก หอม หอมมาก นี่มีนี่ด้วยน้ำจิ้มสุกี้ ขอลองหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อร่อยมากนะ เฮ้ย ทำไมมันอร่อยเงี้ย เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้เฟซผมพูดจริง ใครไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูรอสั่งก็ได้ ขอชิมน้ำหน่อยนะครับ มันคือสุกี้แบบสุกี้ที่เราแบบเหมือนเราไปกินที่ร้านเลยนะแล้วน้ำจิ้มมันแบบ ยอมรับเลยน้ำจิ้มเด็ดมาก เป็นวุ้นเส้นนี่ ขอลองหน่อยนะครับ เหมือนนั่งกินสุกี้ในร้านอะเอาจริงๆปะ โอ้เดี๋ยวกลัวจะอิ่มกับอันนี้ก่อนอันอื่นยังไม่ได้กินเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอไปอันต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็น รสหม่าล่านะฮะ เป็นข้างในก็จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ โอเค ลองชิมเส้นเลยแล้วกัน แซ่บ อันนี้แซ่บจริงอันนี้เด็ดเหมือนเอา เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ ไปใส่ในหม่าล่า คือมันคือรสชาติของหม่าล่าเลย แล้วรสชาติดีมากมันไม่ได้เผ็ดจนเกินไปนะแต่มันก็ชาลิ้น อุ้ยอร่อยเนี่ย ครับผมสำหรับรสต่อไปนะครับผมรส บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชาบูน้ำดำนะครับผม ลองกันเลย ส่วนตัวผมเป็นคนชอบกินน้ำดำมากเดี๋ยวผมขอลองชิม <coughs> น้ำก่อนเลยแล้วกันนะครับ ละมุน ต่อไปผมจะกินเส้นนะฮะ คือน้ำซุปอ่ะมันเข้าไปอยู่ในเส้น แล้วมันทำให้เส้นดูมีรสชาติขึ้นเยอะมาก ครับผมต่อไปรสแจ่วฮ้อนนะครับผม อ๋อ แซ่บ แซ่บสมชื่อเลยแจ่วฮ้อนแซ่บ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับผมร้านสอสุทธิเกียรติขนมจีนน้ำเงี้ยวรสเด็ดนะครับผมอยู่ตรงข้ามมินิบิ๊กซีสาขาตลาดวิบูลย์ทองนะครับผมถ้าใครมาถึงหน้าร้านแล้วเห็นป้ายข้างหน้าก็อย่าตกใจนะไม่ใช่ค่ายมวยนะฮะเป็นร้านขายขนมจีนแล้วก็ขาย ไอเนี่ยครับถ้วยร้อนที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ใครที่ขี้เกียจสั่งหรือว่า ไม่อยากรอนานก็สามารถมาหิ้วจากที่นี่ไปได้เลยนะครับผมที่นี่มีของอยู่เยอะมากเลยแล้วก็สามารถนั่งกินที่นี่ได้ด้วยเพราะว่าเจ้าของร้านเขาบอกเมื่อกี้เอง <laughs> ร้านสวยมากเพราะว่าเป็น สไตล์แบบย้อนยุค ทุกคนสามารถมาถ่ายรูปเก็บไว้ไปลงโซเชียลได้เลยครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะสั่งซื้อหรืออยากที่จะลองกิน หรือลองเอาไปสัมผัสดูว่ามันเจ๋งยังไงนะครับผมก็สามารถสั่งได้ตรงนี้เลยนะครับผม ช่องทางการสั่งซื้อนะฮะสำหรับคนเชียงใหม่นะครับผมเชียงใหม่บ้านเรานะฮะ คนเชียงใหม่ส่งฟรีทั่วเชียงใหม่ครับผมเฉพาะคนเชียงใหม่นะ